สวัสดีครับ หลังจากที่ลุ้นกันมานาน รอกันมาหลายเดือนว่า iPhone รุ่นไหนจะได้ไปต่อ จะได้อัปเดตเป็น iOS 15 ใหม่ล่าสุด ในที่สุดตอนนี้ Apple ก็ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับ ในงาน WWDC 2021 ที่จัดขึ้นในวันที่ 7 มิถุนายน ปี พ.ศ. 2564 ที่ผ่านมา โดย iPhone ในรุ่นที่รองรับ iOS 15 เพื่อนๆ สามารถดูได้จากรายการที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ สำหรับเครื่องในรุ่นที่ไม่รองรับ เพื่อนๆ ไม่ต้องตกใจนะครับ iPhone ของเพื่อนๆ ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิม ใช้งานได้ตามปกติทุกอย่าง เพียงแต่จะไม่ได้ใช้คุณสมบัติใหม่ๆ ที่เพิ่มเข้ามาใน iOS 15 เท่านั้นครับ เครื่องที่มีอยู่ยังคงใช้โทร ดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม แชท ใช้งานแอปต่างๆ ได้เหมือนเดิมทุกอย่างครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องใหม่เพื่อจะอัปเดตเป็น iOS 15 ก็ได้นะครับ ยกเว้นว่ามีคุณสมบัติใหม่ที่จำเป็นต้องใช้งานจริงๆ แบบนั้นค่อยอัปเดตซื้อเครื่องใหม่ก็ยังทันครับ เพื่อนๆใช้เครื่องรุ่นไหนกันบ้าง ได้อัปเดตเป็น iOS 15 กันหรือเปล่า คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นยังสามารถติดตามข้อมูลรีวิวคุณสมบัติใหม่ๆ วิธีการใช้งาน และเทคนิคต่างๆ ในการใช้งาน iOS 15 ได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ